ยินดีต้อนรับสู่รายการโหนกระสวยค่ะ วันนี้พบกับดิฉันณัสนันท์สันติ ข่าวด่วนวันนี้นะคะ น้องเกฟ เอ เอส ที่กำลังเป็นที่รู้จักกันในขณะนี้ เช้าวันนี้น้องได้โดนชิงทรัพย์ไปเป็นจำนวนเยอะพอสมควรเลยค่ะ ตอนนี้นักข่าวออนอนงได้อยู่ณที่สถานีตำรวจบางเขน ที่น้องเกฟได้ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ค่ะ เชิญชมถ่ายทอดสดไปยังนักข่าวออนอนงได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนักข่าวอนันต์นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่รายการถ่ายทอดสดนะคะรายการคนกระสวยค่ะ วันนี้นะคะเรามาติดตามสถานการณ์สดนะคะ ที่สถานีตำรวจบางเขนค่ะ เรื่องข่าวดาดาดาราดังนะคะ ที่น้องเกมนะคะ ได้โดนโกงไปค่ะ เราไปติดตามเกาะสถานการณ์สถานการณ์กันเลยนะคะ อยู่ในสถานีนะคะกำลังสัมภาษณ์อยู่กับตำรวจนะคะ หรือว่าให้ข้อมูลที่น้องได้โดนไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเกฟแล้วนะคะ เรามาสัมภาษณ์น้องเกฟกันดีกว่าค่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าน้องเกฟรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกกลัวแล้วก็ตกใจอย่างมากค่ะ
แล้วน้องเกฟได้โดนชิงทรัพย์อะไรไปบ้างคะ
มีเงินเป็นจำนวนสองแสนค่ะ แล้วก็บัตรเครดิต แล้วก็โทรศัพท์ด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะที่ตำรวจดำเนินการ
ตำรวจกำลังดำเนินการจับตัวคนร้ายอยู่ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณตำรวจด้วยค่ะที่ดำเนินการให้ค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันนักข่าวณัฐนันท์สันติขอจบรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สองวันต่อมา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันณัฐนันท์สันติผู้รายงานข่าวรายการโหนกระสวยค่ะ จากข่าวของน้องเกฟดาราสาวที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังอยู่ในขณะนี้นะคะ พบว่าเช้านี้ทางตำรวจก็ได้จับกุมตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ เนื่องจากได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดพร้อมพยานผู้เห็นเหตุการณ์ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อแถวนั้นค่ะ ไปชมคลิปจากกล้องวงจรปิดตัวดังกล่าวได้เลยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ตอนนี้นักข่าวออนอนงได้อยู่ณที่สถานีตำรวจบางเขน ที่น้องเกฟได้ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ค่ะ เชิญชมถ่ายทอดสดไปยังนักข่าวออนอนงได้เลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พลตำรวจโทปานตะวันกันนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าตอนนี้ถึงการดำเนินการถึงไหนแล้วนะคะ พอพอจะบอกได้ไหมคะว่าได้เบาะแสของคนร้ายอะค่ะมาจากที่ไหนคะ
อ่าซึ่งได้พยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเจ้าของร้านแล้วก็ได้พยานบุคคลจากเจ้าของร้านด้วย
ขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะสำหรับการให้ข้อมูลของเราในวันนี้นะคะเกี่ยวกับข่าวของน้องเกฟนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณเนทนะคะเจ้าของร้านสะดวกซื้อซึ่งเป็นพยานบุคคลค่ะ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะคุณเนทพอจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้ไหมคะ
เอ่อ คือวันนั้นดิฉันกวาดขยะอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อของตัวเองอะค่ะ แล้วได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีท่าทางแปลกๆเขามาด้อมๆมองๆ เอ่อ มีลักษณะแบบ
ชายคนดังกล่าวมีอาวุธ และมายืนด้อมๆ มองๆ อยู่ที่บริเวณใกล้กับดาราสาวที่ชื่อเกฟ จึงทำการชิงทรัพย์
เป็นไปตามที่เล่าเลยค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นก็ขอร้องให้คนช่วยเหลือ ก็ไม่มีใครมาช่วยเลย
ค่ะขอบคุณคุณเนทเจ้าของร้านสะดวกซื้อซึ่งเป็นพยานบุคคลของเรามากเลยค่ะต่อไปก็ ไปพบกับคุณณัฐนันท์ต่อเลยค่ะ
จากข่าวของน้องเกฟนะคะ ก็น่าเห็นใจแล้วก็น่ากลัวจริงๆนะคะ ยังไงก็ขอให้ประชาชนดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ต่อไปเข้าสู่ช่วงให้ความรู้แก่ประชาชนในช่วงกฎหมายคลายทุกข์ไปพบกับนักข่าวออนอนุได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนักข่าวอรนงค์นะคะวันนี้เป็นรายการ กฎหมายคลายทุกข์ค่ะวันนี้ฉันจะให้ความรู้เกี่ยวกับพยานหลักฐานค่ะ แต่แนวแต่แนว
พยานหลักฐานมีสี่ชนิดด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง พยานบุคคล สอง พยานเอกสาร สาม พยานวัตถุ และ สี่ พยานผู้เชี่ยวชาญ หรือชำนาญการพิเศษ พยานบุคคล คือ บุคคลที่จะให้ถ้อยคำเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ตนได้รับรู้ พยานเอกสาร คือ สิ่งที่มีการบันทึกตัวอักษร ตัวเลข รูปรอย หรือเครื่องหมาย ซึ่งสามารถแสดงข้อความหรือความหมายอย่างใดๆ ให้ผู้สอบสวนตรวจดูได้ พยานวัตถุ หมายถึง วัตถุหรือสิ่งใดที่อ้างเป็นพยานโดยการให้ตรวจดู มิใช่โดยการอ่านหรือพิจารณาข้อความที่บันทึกไว้ พยานผู้เชี่ยวชาญหรือชำนาญการพิเศษ หมายถึง พยานบุคคลซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในศาสตร์ สาขาใดสาขาหนึ่ง ประเภทของพยานหลักฐานมีสามชนิดคือ หนึ่ง พยานชั้นหนึ่งและพยานชั้นสอง สอง พยานโดยตรงและพยานเหตุผล หรือพยานแวดล้อมกรณี สาม ประจักษ์พยานและพยานบอกเล่า พยานชั้นที่หนึ่งและพยานชั้นที่สอง พยานชั้นที่หนึ่งได้แก่ พยานที่ดีที่สุด เช่น ฟ้องเรียกเงินประกันชีวิต การแสดงกรมธรรม์ประกันชีวิตย่อมมีน้ำหนักมากกว่าพยานบุคคลที่ให้การว่าผู้ตายทำประกันชีวิตไว้ พยานชั้นสองได้แก่พยานอื่นๆที่นำมาสืบแทน พยานโดยตรงและพยานเหตุผลหรือพยานแวดล้อมกรณี พยานโดยตรงคือพยานหลักฐานที่มุ่งพิสูจน์ข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นประเด็นปัญหาโดยตรง เช่น คดีรถยนต์ชนกัน ปัญหาว่าฝ่ายใดประมาท พยานที่ให้การเห็นว่านายกขับรถมาทางขวาของถนน ย่อมเป็นพยานโดยตรง เพื่อแสดงว่านายกประมาท พยานเหตุผลหรือพยานแวดล้อมกรณี คือพยานที่ไม่ระบุโดยตรงว่าข้อเท็จจริงเป็นเช่นนั้น แต่มีเหตุผลหรือพฤติการเชื่อมโยงพอจะเชื่อได้ว่าข้อเท็จจริงควรจะเป็นเช่นนั้น พยานประจักษ์และพยานบอกเล่า พยานประจักษ์หมายถึง พยานบุคคลที่ได้สัมผัสข้อเท็จจริงมาด้วยตนเอง เช่น ได้ยินเองหรือเห็นเอง พยานบอกเล่าหมายถึงพยานบุคคลที่ไม่ได้สัมผัสข้อเท็จจริงมาด้วยตนเอง แต่รับทราบมาจากผู้อื่นและนำมาเล่าต่ออีกครั้งหนึ่ง